ทำไมเบียร์หรือไวน์ที่สวิตเขาถึงมีกันเป็นร้อยๆแบรนด์ก็เพราะเกษตรกรที่นี่เขารู้จักการเพิ่มมูลค่าสินค้า และใครๆก็ผลิตได้ ยกตัวอย่างเจ้าของไร่องุ่นที่สวิตทำไมเขาถึงไม่ขายแค่องุ่น แต่เขากลับทำไวน์ขายเองด้วย ก็เพราะถ้าขายแค่องุ่นเขาก็มีรายได้แค่ทางเดียวแถมไม่เพียงพอด้วย เกษตรกรที่สวิตได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล โดยเขาจะจัดให้มีโรงเรียนที่คอยให้ความรู้และสอนวิธีการทำเกษตรที่ถูกต้อง พร้อมเพิ่มมูลค่าของผลิตผล ที่สวิตนะเจ้าของไร่องุ่นก็เป็นเจ้าของไวน์เองด้วย มีคนถามแขเยอะมากว่าไวน์หรือเบียร์ยี่ห้อไหนขายดีที่สุด แขตอบไม่ได้เลยค่ะ เพราะที่นี่เขาดื่มกันหลากหลายมาก เพราะประเทศเขามีทางเลือกเยอะ ไม่ใช่หนึ่งประเทศแต่มีได้แค่ไม่กี่แบรนด์ รู้หรือไม่ คนไทยธรรมดาทั่วไปไม่สามารถผลิตเหล้าเบียร์เองได้ เพราะบ้านเราคนที่จะผลิตเองได้ต้องเป็นนักธุรกิจรายใหญ่ที่มีทุนจดทะเบียนเป็นสิบสิบล้านเท่านั้น ก็เพราะพรบข้อห้ามมากมายที่ทุกอย่างเอื้อผลประโยชน์แก่นายทุนใหญ่ ชาวไร่ชาวนานะ จึงไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของกิจการเหล้าเบียร์เหมือนในสวิต เกษตรกรไทยจึงขายได้แค่ผลิตผล แต่ไม่มีสิทธิ์เพิ่มมูลค่าสินค้าของตัวเอง เพราะนอกจากจะไม่มีเงิน ไม่มีความรู้ และก็ยังไม่มีอำนาจอีก นี่แหละค่ะ คนรวยจึงได้รวยเอารวยเอา ส่วนคนจนก็ยังก้าวไม่ถึงไหน เพราะอะไรไม่ต้องให้แขบอกนะคะ